บัดนี้วันที่14มกราคมพศ2568เป็นวันที่12ที่ข้าพเจ้าขอสวยเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาเดครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติล,ลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอักคระ พยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจาักกวาเลสุอัตตลาคัชันตุเทวตาสัทธรรมังมุนิลาชันสะสุนันตุสักขโมกทงังสักเคกาเมจารูเปคิลิศิการตะเต จันทาริเควิมาเนทีเปรัตเทจักาเมตตุรณะ,ะวะคะคเนเคหวัตถุมหิเขตเตภุมมาจายันตุเทวาชาลัทธะวิสเมยักขาคันทัพนาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนิละวะระาชนังสาธวุเมสุนันตังเมสุนันตุธรรมสวณกาคาอยามพัฒนา ธรรมสวาณ a g a อยัมพระทันตาธรรมสวรรกาโ r อยัมพระทันตาสองบทบูชาพรรัตนไตายอิมินาสก,กาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสก,กาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกราบพรรัตนไตายอ拉หังสัมมาสัมพุทโธปะคะวา พุทธังพระกวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพระกัวตาธโมธามังนัมมซาม,สามิสุปฏิปันโนพระกัลวโตสาวกสังโกสังขังนัมมาริ สี่บทสวดนามาการสิทธิคาถาห้าทำไมตื่นเร็วจังเลยคะยสี่บทสวดนามสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตสัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตจสะภะคะวะโตอรหัโตสัมมาสัพพุทธสตรีห้าอยู่เลยน้องน้องไปนอนต่อไหมคะไปนอนต่อไปเร็วไปดูครับไปนอนต่อไปเลยลูกทำไมแม่ปล่อยให้เร็วฝันะอ่ะอไม่ขอโทษค่ะไม่ต้องมาจดมนเพราะว่าเราไปไหนก่อน,น่ะเราอย่แม่วดมนก่อนได้ไหมคะเพราะว่าเราไปงานศพมาเหรอจ้ะ มันจะไม่สมดมนกันนะเนาะไปกินข้าวมาเยอ,อะบทที่ห้าบทสวดใจสารณะคมมะปาทะพุทธังสารนางขจชามิธรรมังสารนางขจชามิสังฆังสารนางขจช,ชามิทุติยมปีพุทธังสารนางขจชามิทุติยมปีธรรมังสารนางฆาามิ ทุติยมปีสังคังสารานังคจามิตาติยมปีพุทธังสารานังคจามิตาติยมปีธรรมังสารานังคจามิตาติยามปีสังคังสารานังคจามิหกบทสวนสัจจกิริยาคาถานัติเมสารานังอัญญธรมโมเมสารานังวรลังอีเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัปปะตา นัตถิเมสาระนางอัญญาธรรมโมเมสาระนางวัลังเอเตนะสัจจวัตเจนะโสติเมโหตุสัพปทานัตถิเมสาระนางอัญญาสังโฆเมสาระนางวัลังเอเตนะสัจจวัตเจนะโสติเมโหตุสัพปทาเจตพุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณสัมปันสุขโตโลกาวิทูอนุตตาโลปุริสะธรรมมาซาลติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธาภะวาตีแปดธรรมานสุสติสวาคาโตภะคะวตาธโม

สาวกัสังโฆสามีจิปติพันโนะคะวะโตสาวกัสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคาในอัตฐปุริสปุคคลาเอสะภคะวะโตสาวกัสังโฆอาหุนายโยปาุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลนิโย อนุตลังปุญญาเขตังโลกาสาติสิบรัตนาสูตรยานิทัพภูตานิสมาขตานิภุมมานิวายานิวะอันตาลิเคสัพเพวะภูตาสุมาณาภวันตุอัตโธปิสก,กัจจสุนันตุพาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมตสัพเพ เมตังกาโลทะมนุสิยาปชายะทิวาจะรัตโตจะหารติเยปะลิงตัสมาหิเมลคัตทะอปปมัตตายังกินจิวิตังอิทังวาวูลังวาสเกสุวายังรัตานังปะีตังนโมตามสัมมังอธิตถาคเตนะอิธัมปีพุทธทรัตานังปะีตังเอเตนะสัเจนะสุวัติหูตุ ชายางวิลาังอมาตังาปานิตังยะทัชชาคาสากักยามุนีสำมาติโตนาเตนาธรมเมนาสมะจิกินจิอิทัมปิธรมเมรตานังปานิตังเอเตนาสเจนาสุวัตถิโหตุยังพุทธเศถุปะริวันลยัยสุจิงสำม,มาติมานตติกันยะมาตุสำมาตินาเตนาสมโมนาวิชาติ อิทัมปีทัมเมรัะตนานางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัวติโหตุเยปุกะลาอัตจสตังปัสสัทธาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหนตุเตตากิเนยาสุขตัสสะสวากาเอเตสุทินานิมหาภลานิอิทัมปิสังเคระตนานางปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุสุปายุตตามนสาทันเฮนะนิกามิโนโคตมาสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะสัชมุทธานิพุทติงพุชฌามนาอิทรมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะทินทะคีโล ปัทวิงสิโตศิยาจตุพิวาเตปิอาศัมปกรมพิโยตัตุปัมังสัพุลิสังวธานิโยอริยสัจจานิอเวจจะปสติอิทัมปิสังเคละตานังปัญีทางเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีละปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตหนตุภูัปพมัตตานาเตปวังอัตธรรมะมาทิยันติอิธรรมปีสังเคระตานังปณนีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุสาวัตทจัตจนาสัมปทายะยาสตยาสุธรรมาชาหิตาภวันติสกายะทิฏฐิวิจิกินจิตตจัศสีระพตังวาปิยะทติกินจิ จตุหาปาเยิหจาวิปปมุตโตฯจัจาพิธานนิอภพโกาตุงอิธรรมปิสังเคระตานังนนิตังเอเตนาสเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกะโลติปาปกังกายเนะวาจายุทะเจตสาวะอภพโสตัสสะปกิตตายะอภพปตาทิถะปทั อุตตาอิทัมปิสังเคระตานังปะนีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตถิโหตุไปน,นอนไหมคะเอามตัดแม่มาเลยวะานับปะคุมเพยัะตาปุสิตกเคคิมมาหานามาเสปะทัมนะสมิงคิมเมตาตูปะมัง,ามมางธัมมะวาลังอสทยยนิพพานาคามิงปะละมังหิตายะ อิธรรมปิพุตเทระตานังปณีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติโหตุวะโลวะลัญจุวัะโตวะลาหโลอนุตตะโลธรรมะวะลังอัเทสัยอิธรรมปิพุตเทระตานังปณีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติโหตุขีนางูลานังวะลังนัติสัมภลังสัมภวังวิรัตจะ ชายะติเกภาวะสมิงเตกีนภีชาวิลุนหิตฉันทานิพันติทีลายทายามปะทีโพอิทัมปีสังเครตันนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโอตุอยานิตาพูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตาริเคตตากังเตวะมนุษสปูสิตังพุทธังนามัสามะสุวัติโอตุ ยานิทัพปูตานิสัมมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตานิเกตัตาคตังเทวมนุสสปูชิตังธรรมะนัมัสสมาสวัตติโอตุยานิทัพปูตานิสัมมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตานิเกตัตาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมัสสามะสุวัตติโยตุ สิบเอ็ดนาทานติยาบริตสัพพะโลกะวินิมุตโตสัพพะสัตตาปวัสโตสัพเพวิระมติกันโตนิพุโตจัตตุวังภะวะสัพพีติโยวิวัชชะเตสัพพะโลกะวินาสตุมาเตภะวันภะวัตวันตาลายโยสุขีคีคายุโกภะวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุฒาปจายโน จตาโรธรมมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลังสิบสองอธิตะปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมาย,ยังภคกวาขยายยังวิหารติคันยาสีเสสันิิงพิกูสาหเสนะ ตันตาลโคภะกะวาพิกุอมันเตสิมาเลยมานั่งแม่นมาสัตพังพิกเวอธิตตังกินจะพิกเวสัพพังอธิตตังจกขุมพิกเวอธิตตังลูปาอธิตตาจกขูวิญญานางอธิตตังจกขูสัมผัสโอทิตโตยัมปิทางจกขูสัมปัจจปัจจยาอุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเพนะอาทิตังอาทิตตังลาคคินาโทสกคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชาลามลานเนนะโสเกหิปาริเทมิทุเกหิโทมณสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิโสตังอาทิตตังสัตตาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทัง โสตสัมปัจจะปัจชยาอุปัชติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอะทุขามาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังลักขะกินาโทสักกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชลมาวะนะเนนะโสเกีบาริเทวีทุเกีบโทมานัสเสหิอุปายาเจีบอาทิตตันติวัฏฐามิ คานังอาทิตังคันธาอาทิตาัานวิญญาณังอาทิตังคานสัมปัสสุอาทิโตยัมปิตังคานสัมปัจปัจชยาอุปัชติเวทัยตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังวาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคักินาโทสักินาโมหักินาอาทิตังชาติยาจาลามลานีนะ สโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโหมาัสเซหิอุปยาเซหิอาทิตันติวัฏานิชิวาอาทิตตาลาสาอาทิตตาชิวาวิญญาณังอาทิตตังชิวาสัมปัสวะทิตโตยัมปิตังชิวาสัมปัจปัจจยาปุปปัจจติเวทิตันสุขังวาทุขังวา อาทุกขามัสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอาธิตังอาธิตังราคากินาโทสกินาโมหกินาอาธิตังชาติยาชาลามะระเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเกหิโตมานเสิอุปยาสีอาธิตันติวัฏามิกายูอาธิตโตปุถภะอาธิตากายาวิญญาณะอาธิตังกายะสัมพัสโสอาธิตโตยามปิทัง กายสัมปัจจปัจจญาอุปัชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามัสุขังวาตัมปิอะิตังเกนะอะิตังอะิตังราคาคินาโทสักีนาโมหคินาอะิตังชาติยาชาระมาเนนะโสเกหิปะลิเทเวหิทุเกหิโทมาลเสหิอุปยาเสหิอะติตันติวะทามิ มโนอทิตโตธรรมาทิตตาธรรมโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมปัสโสอาทิตโตยามปิตังมโนสัมปัสสะปัจจยาอุปัสติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุกขามาสุขังวาตามปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคกินาโทสักินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชารามารเนนะโสเกหิปริเทวิทุเกหิ โทมานัสเซอุปกยาเซหอธิตันติวัธามิเอวังปัสสังพิกเวสุตวาริยาวจาวโกจักขุสมิงปินิพินทติลูเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมภเตปีนิพินทติยัมปิตังจักขุสัมปัจปัจจยาอุปจติเวทะยิตังสุขังวาทุกังวาอทุกขามาสุขังวา ตาสมิงปีนิพินทติไอ้แม,ามา่ไมลูกม่ไมนั่งตักแม่ไหมโลดอัศมิงปีนิพินทติตสัสสัตเทสุป,ปีนิพินทติโสตวิญญาณปีนิพินทติโสตสัมภเสปีนิพินทติยำปีตังโสตสัมปัจปัจชยาอุปัชติเวท,ทายิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวา ตสมิงปีนิพินทติคานาสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาณนปีนิพินทติคานาสัมปสเสปีนิพินทติยามปิดทางคานาสัมปัจจปัจชยสุอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอะทุขังมาสุขังวาตาสมิงปีนิพินทติชีวหายปีนิพินทติแาะ ลัสเสสุปีนิพินตติชีวาวิญญาณนปีนิพินตติชีวาสัมปัเสปีนิพินตติยำปิตังชีวาสัมปัจจปัจชยอุปัชติเวทิตังสุขังวาทุกังวาอทุกามาสุขังวาตัสมิงปีนิพินตติกายะสมิงปีนิพินตติปุตัะเพสุปีนิพินตติกายะวิญญาณนปีนิพินตติกายะสัมปัสเสปีนิพินตติยำปิตังกายะสัมปัจจปัจชย ุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขังมาสุขังวายัตสัมมิงปีนิพินตติมานัสัมมิงปีนิพินตติธรรมเมสุปิทิพินตติกะวโนวิญญาในปีนิพินตติมโนสัมปสีปีนิพินตติยัมปีทางมโนสัมปัจปัจยะอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุอทุกลามาสุขังวาตัสสมมิงปีนิพินตติ นิพพินทางวิราชติวิลาคาวิมุตติวิมุตตตสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวุตวุสิตังพลัมมจาริยากตรังกาลณียะนาปรังอิทธตาญาติปัญชานาตีติอิทัมโมจะภะคะวาอัตตมนาเตภิกขุภะคะวัตโตพาสิตังอภินันทุงอิมันมินจะปะนาอุยยะการณสมิงกัญญามเนตตะ ภิกุสหัสสัตสอนุปาทายะอาสะเวหิติตาในวิมุตจิงสุติสิบส,สามอนัตตลกขานะสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภะคะวา ตาลาณสียังวิหาราติอิสิปตาเนมิคาทาเยตันตาลโคปัคขวาปัญจวัคคีเยพิกูอามันเตสิลูปังพิกเวอนัตตารูปัญจหิทังพิกเวอัตตาอภาวิสสนะนาหิทังลูปังอภาทายะสร้างวัดเตยยะลพเพตจารูเปเอวังเมลูบลังโหตุเอวังเมลูบงัง,บางมาโหสิติยัสมาจะโคพิกเวลูปังอนัตตาตัสมาลูปังอภาทายะ สงวัตตินะัจจาลพติรูเปเอวังเมรูปังเอวังเมรูปังมาอาโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจาหิทังพิขเวอัตตาอาัาวิสานะหิทังเวทนาอาภาทายะสร้างวัตเตยะสัพเพถจะเวทยานะยานายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนา,อ,นาอาโหสิติยัสมะ จะเวทะยายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโอโหสิติยัสมาจะโคปิกาเวเวทนาอนัตตาัสมาเวทนาปาทายะสังวัตตินะจารพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาใจทันพิกาเว อัตตาอภาวิสสะนอีทังสัญญาอภาทายะสังวัตเตยญสัพละเพตจาสัญญายะเอวังเมสัญญาหัวตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยัสมาจักโโภิกะเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอภาทายะสังวัตตินณจาละปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติ สังกาลาอนัตตาสังกาลาใจทังพิกเวนัตอัตถาภาอภาวิสังสุยานิตังสังกาลาอภาทายะสังวัตเตยุงลับเปิต่จสังคาเลสุเอวังเมสังกาลาโหนตุเอวังเมสังกาลามาอนุสอาเหสุนติยะสัมมาจักโผลพิกเว สังฆาลานัตตาตัสมาสังฆาลาอาภัตายะสังวัตติจานะลัพพติสังฆาเลสุเอวังเมสังฆาลาโหนตุเอวังเมสังฆาลาอามาอาหิสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณัจาหิตังพิกเวอัตตาอาภวิสสะยะติตังวิญญาณังอาภัตายะสังวัตติยะสัพเพตะจะวิญญาณีหู e wang me winya nang hotu e wang me winya nang ma awo siti ya sama ca ko pikawe winya nang anatta tasama winya nang apataya sang watati na calapati winya ne e wang me winya nang hotu e wang me winya nang ma awo siti wa anityang wati anityang ยัมปานานิจสังสุขังวาตังสุขังวาติสุขขังพันเตยัมปานานิจังสุขังปวิปารินามธมังกันลางนุตังสัมมานุปสิตุงเอตังมะมะเอโวสัมมสมิเอโสเมอัตตาติหโนนเหตังพันเตตังกิงมัจจถาภพิกเวเมเมธนานิจจาวาอนิจจาวาสติอนิจจพันเตยัมปนานิตจังสุ ขังว่าทุกทุกตังสุขังวาติทุกขังวาพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวิปาริณามาธรรมังกัรลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิริมัญญาถิกัเวสังวานิจจาวะอนิจจาวะติอนิจจาพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาสุขังวา ทุกขังพันเตยัำปานานิจังทุกขังวิปารินามะธยมังกาลังนุตังสัมมาน,นุาานปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสัมมิเอโส,ม,สมิอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะถาภิกขเวสังขาราวนิจจาวา,วาอันิจจงวาติอนิจจังพันเตยัำปานานิจังสุขังวาตังสุขังวาติสุ ทุกขังพันเตยมปานานิจังทุกขงังวิปารินามาธรรมังกัลลังนุตังสมลานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามะสมิเอโสมอัตติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะตาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยมปานานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเต ดังปานานิทังทุกขังวิปารินนามะยำทำมังการนุตังสมานุปปติตุงเอตังมัมาเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตโนนเหตังพันเตตสมะเหตตสมัยติหาอุพิเวยังกินจิรูปังอติตานาคตาตุปปนังอัตนตังวา พาหิตทาวาโอลาลิกังวาสุคุมาวาหีนังวาปนิตังวายันตุเลสันติเกวาสัพพังลุปังเนตังมะมะเนสุหัมมัสมีนะเมสุอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสมัติปัญญายะธันทพังยากาจิเวทนาอาตินตานาคตรุปปัญปจุปันาอนัตตาวาปะหิตทาวาโอลาลิกาวาสุคุม สุคุมาวะยีนาปานิตาวายาตุเลสันติเกวาสัพพาเวจนาเนตังมะมะเนสวะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยัตถาภูตังสัมมาปัญญายาทันทัพพังยากาติสัญญาอตติตานาครับตปัจจุปันนาอัตนตาวาพาหิตาวะโอฬาริกาวะสุคุมาวะยีนาวะปานิตาวายาตุเลสันติเก วาสัพาสัญญาเนตังมะมะเนสุหะมะสมินะเมส,สุอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัพทันทับพังเยเกติสังกาละอัติตานาคะปัจจุปันนาอัตตตาวาปิตาวา,า,วาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปนิตาวาเยทุเลสันติกเกววาสัพเพสังฆาลาเนตังมะมะ เมโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะตาปูตังสัมปัญญายะทันทพังยังกินติวิญญาณังอติตานาคะต่าจตปัจจุปันังอัตนะตังวะพะหิตาวะโอลาลิกังวะสุขุมาวะหินังวะปะเนตังวะยันตุเลสันติเกวะสัพพังวิญญาณัง เมตังมะมะเนสุวามะสมินะเมตุอัตตาติเอวะเมตังยาาัถาภูตังสมัมมปัญญาทัทัพ,พังเอวังปัสสังพิกเวสุตตวอาอริยาสาวโกรูปัสมิงปีนิพพินติเวทานายาปีนิพพินติสัญญายาปีนิพพินติสังขารลสุปีนิพพินติวิญญาณสัมิงปีนิพพินตินิพพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติ วิมุตตะตมิงวิมุตตมีติยานังโหติกีนาชาติอุสิตังพระมัจจายังกาตังกาลินังปานะนาปาวังอิทัตตายาติปชานาติติอิทัทะาาทมะวุจจาพคะวะตัดอัตตบานาปัญจะว,วัคคิยาภิกขุภะคะวะตูปัสตังอภินันตุอิมันมินจะปานะเวยะากาลานัสสิง พัญญามาเนปัจจวัคียานังพิขูนังอนุปาทายะาอาศาเวหิติตานิปิมุติจิสูติ